สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกปีคู่บุญของคนปีวอก หรือปีที่คบแล้วเสริมดวงให้ชีวิต การเงิน การงานและโชคลาภดีขึ้นในปีนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและพิมพ์สาธุ เพื่อเป็นการเปิดดวงรับโชคกันนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและโอกาสสำคัญรอคุณอยู่ คนปีวอกเป็นคนฉลาด ว่องไว มีเสน่ห์ และมักมีดวงการเงิน การงานและโชคลาภที่เข้มแข็ง แต่ดวงขึ้นลงไว ถ้าเลือกคบคนหรือคู่ชีวิตที่ถูกโฉลก จะช่วยหนุนดวงให้ชีวิตราบรื่น โชคลาภไหลมา การงานราบรื่น เงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย และโอกาสสำคัญในชีวิตไม่หลุดมือ ในปีนี้ดวงดาวกำลังส่งสัญญาณบอกว่า การเลือกคบคนที่ถูกโฉลกจะช่วยเสริมพลังบวกให้ชีวิต คนปีวอกจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่เข้ากันได้ ดวงการเงินจะมั่นคงขึ้น โอกาสทองด้านงานและธุรกิจเข้ามาเต็มที่ ความสัมพันธ์ราบรื่น และโชคลาภก้อนใหญ่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิด มาดูกันว่าในปีนี้ ปีไหนคือปีคู่บุญของคนปีวอก ปีไหนคบแล้วช่วยเสริมโชคลาภ ดวงเฮงสุดๆ และทำให้ชีวิตราบรื่น พลังบุญเก่าจะค้ำชีวิตอย่างไร และเคล็ดลับเสริมดวงที่ช่วยให้เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เรามาเจาะลึกถึงปีคู่บุญของคนปีวอกในแต่ละด้านไปพร้อมๆกันครับ ปีคู่บุญของคนปีวอก คนปีวอกเป็นคนฉลาด ว่องไว มีเสน่ห์ มีความสามารถหาเงินและสร้างโอกาสได้ดี แต่ดวงขึ้นลงไว ถ้าเลือกคบคนหรือคู่ชีวิตที่ถูกโฉลก จะช่วยหนุนดวงให้ชีวิตราบรื่น และโชคลาภเข้ามาแบบไม่ขาด ปีที่เข้ากันดีและช่วยเสริมดวงคนปีวอกได้แก่
หนึ่ง ปีชวด สำหรับคนปีวอก ปีชวดถือเป็นหนึ่งในปีคู่บุญที่ดีที่สุด เพราะมีพลังสนับสนุนชีวิตในหลายด้าน ทั้งการเงิน การงาน โชคลาภ และความสัมพันธ์ คนปีชวดเป็นคนฉลาด รอบคอบ มีเหตุผล และมีวินัยทางการเงินสูง พลังเหล่านี้เข้ากันได้ดีกับคนปีวอกที่มักใจร้อนและชอบตัดสินใจเร็ว ปีชวดสามารถช่วยหนุนให้ปีวอกมีสติ รอบคอบ และมองเห็นโอกาสที่ดีรอบด้าน ทำให้การเงินมั่นคงขึ้น และลดการใช้เงินฟุ่มเฟือย ในด้านการเงิน คนปีชวดมีความสามารถในการจัดการเงิน และมองการลงทุนอย่างรอบด้าน การคบคนปีชวดจะช่วยให้คนปีวอกเรียนรู้การเก็บออม และวางแผนการเงินได้ดีขึ้น แม้ว่าปีวอกจะหาเงินเก่ง แต่บางครั้งก็ใช้เงินเก่ง หรือใจร้อนในการลงทุน การมีเพื่อนหรือคู่ชีวิตปีชวดอยู่ไกลๆ จะช่วยเตือนสติให้พิจารณาให้รอบด้าน ลดความเสี่ยงการเงินรั่วไหล และทำให้โชคลาภที่เข้ามามีค่าเต็มที่ นอกจากนี้ คนปีชวดยังสามารถช่วยชี้โอกาสการลงทุนที่เหมาะสม ทำให้เงินที่เข้ามาไม่เสียเปล่า และสามารถต่อยอดให้เติบโตได้ ในด้านการงาน ความสัมพันธ์กับคนปีชวดจะช่วยหนุนดวงความสำเร็จอย่างมาก ปีวอกมีความสามารถสูง มีไหวพริบ และทำงานได้รวดเร็ว แต่บางครั้งการตัดสินใจเพียงลำพังอาจทำให้พลาดโอกาสสำคัญ คนปีชวดที่ราบคอบและมีเหตุผล สามารถให้คำปรึกษาและเป็นคู่คิดที่ดีทำให้การตัดสินใจในงานสำคัญถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น การทำงานร่วมกันกับคนปีชวดจะช่วยลดความผิดพลาด ทำให้โปรเจกต์ราบรื่น และสร้างโอกาสความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ในด้านโชคลาภ การมีปีชวดเป็นคู่บุญ ช่วยเสริมพลังบวกให้ชีวิต ดวงของคนปีวอกจะไม่ขึ้นลงเร็วเหมือนเดิม พลังบวกจากปีชวด ช่วยดึงโชคดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งโอกาสถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ โอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือโอกาสทองในชีวิตจะเข้ามาอย่างเหมาะสมและทันเวลา การคบปีชวดจึงเหมือนเปิดช่องทางให้โชคลาภไหลเข้ามาโดยไม่ติดขัด ในด้านความสัมพันธ์และชีวิตส่วนตัว คนปีชวดมักเป็นคนจริงใจ อดทน และสามารถเข้าใจความคิดของปีวอกได้ดี พลังสนับสนุนทางอารมณ์และความมั่นคงของปีชวด ช่วยลดความใจร้อนหรืออารมณ์แปรปรวนของปีวอกทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่น และมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน การคบปีชวดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท คู่ธุรกิจ หรือคู่ชีวิต จะช่วยให้ชีวิตของคนปีวอกสมดุลมากขึ้น ไม่เผชิญกับความขัดแย้งบ่อยครั้ง และสร้างพลังสนับสนุนให้ทุกด้านของชีวิตดีขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับการคบปีชวด ทำบุญร่วมกันหรือเสริมดวงด้วยกัน การทำบุญร่วมกับคนปีชวด เช่น ทำสังฆทาน ช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือทำกิจกรรมกุศล จะช่วยเสริมพลังบวกให้ชีวิตทั้งคู่ และดึงโชคลาภเข้ามา เรียนรู้และปรับตัวตามข้อดีของปีชวด คนปีชวดรอบคอบและมีเหตุผล การเรียนรู้วิธีคิดและการวางแผนจากพวกเขา จะช่วยให้ปีวอกปรับพฤติกรรมที่ใจร้อน ทำให้ตัดสินใจรอบคอบมากขึ้น ใช้ประโยชน์จากความสมดุลของแต่ละคน ปีวอกมีความสามารถและไหวพริบสูง แต่บางครั้งใจร้อน ปีชวดช่วยสร้างสมดุลในด้านสติปัญญาและการวิเคราะห์ การทำงานร่วมกันจึงได้ผลลัพธ์ที่ดี และลดความผิดพลาด พลังบวกด้านโชคลาภและเงินทอง การอยู่ใกล้ปีชวดจะช่วยดึงพลังโชคลาภให้ไหลเข้ามาเต็มที่ คนปีชวดจะช่วยให้โอกาสทางการเงินและการลงทุนไม่หลุดมือ ทำให้โชคลาภที่เข้ามามีประสิทธิภาพและยั่งยืน สรุปได้ว่า ปีชวดเป็นปีคู่บุญของคนปีวอก ที่ช่วยเสริมทั้งด้านการเงิน การงาน โชคลาภ และความสัมพันธ์ การคบหรือมีคนปีชวดอยู่ใกล้ จะช่วยให้ดวงปีวอกมั่นคงขึ้น โอกาสสำคัญไม่หลุดมือ การเงินไหลเข้ามา การงานราบรื่น และโชคลาภเข้ามาเต็มที่อย่างเหมาะสม เมื่อคนปีวอกเข้าใจและใช้พลังของปีชวดให้เป็นประโยชน์ ชีวิตจะราบรื่นมากขึ้น โอกาสทองและโชคลาภจะไม่หลุดมือ พลังบุญเก่าจะค้ำชีวิต และทุกความพยายามจะเห็นผลลัพธ์เต็มที่ ทำให้ดวงพุ่งแรงและชีวิตมั่งคั่งอย่างแท้จริง
สอง ปีมะเส็ง ปีมะเสงถือเป็นอีกหนึ่งปีคู่บุญที่สำคัญ เพราะปีมะเสงมีพลังช่วยเสริมสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด และการตัดสินใจของคนปีวอก คนปีวอกมักเป็นคนฉลาด มีไหวพริบสูง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจเร็ว แต่บางครั้งก็ใจร้อนหรือรีบร้อนในการตัดสินใจ หากได้คบกับคนปีมะเสง จะช่วยให้การคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการมองโอกาสในชีวิตราบรื่นมากขึ้น ในด้านการงานและธุรกิจ คนปีมะเสงเป็นคู่คิดที่ดี มีไหวพริบสูง รอบคอบ และสามารถมองเห็นจุดบกพร่องของแผนงาน หรือโครงการได้อย่างรวดเร็ว การร่วมงานหรือปรึกษาคนปีมะเสงทำให้ปีวอกสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ลดความผิดพลาด และมองเห็นโอกาสสำคัญในการก้าวหน้า การวางแผนธุรกิจหรือการลงทุนที่ซับซ้อนจะราบรื่นขึ้น เพราะมีผู้ช่วยคอยชี้แนวทางที่เหมาะสม ในด้านการเงินและการลงทุน การมีปีมะเสงอยู่ใกล้ จะช่วยเสริมความรอบคอบและการวางแผนทางการเงิน คนปีวอกบางครั้งใจร้อนหรือชอบเสี่ยงโดยไม่วิเคราะห์ การมีคนปีมะเสงเป็นคู่คิด จะช่วยให้การลงทุนมีความมั่นคง ลดความเสี่ยง และช่วยมองโอกาสทางการเงินที่คุ้มค่าทำให้เงินทองไหลเข้าอย่างสม่ำเสมอ และโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาไม่สะดุด ด้านความสัมพันธ์ คนปีมะเสงมักเป็นคนเฉลียวฉลาด สุขุม และเข้าใจความคิดของคนรอบข้าง พลังสนับสนุนจากปีมะเสงช่วยลดความใจร้อนของปีวอกทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน คู่ธุรกิจ หรือคู่รักราบรื่นขึ้น การทำงานร่วมกันหรือการคบเป็นเพื่อนสนิท จะช่วยให้เกิดความเข้าใจ และลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจากอารมณ์หรือความใจร้อน ด้านโชคลาภและพลังบวก การคบคนปีมะเสงช่วยดึงพลังโชคลาภเข้ามาในชีวิตของคนปีวอก พลังบวกจากปีมะเสงช่วยให้โอกาสทองไม่หลุดมือทำให้การลงทุนหรือโอกาสทางธุรกิจที่เข้ามามีความมั่นคงมากขึ้น โชคลาภด้านเงินทองเข้ามาอย่างเหมาะสมและทันเวลาทำให้ชีวิตมีความมั่นคงและดวงพุ่งแรง เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับการคบปีมะเสง เรียนรู้และปรับตัวตามข้อดีของปีมะเสง คนปีมะเสงราบคอบ มีเหตุผล และวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดี การเรียนรู้วิธีคิดและมุมมองของพวกเขาจะช่วยให้ปีวอกพิจารณาสถานการณ์รอบด้าน ลดความใจร้อน และตัดสินใจได้รอบคอบมากขึ้น ทำบุญร่วมกันเพื่อเสริมพลังคู่บุญ การทำบุญเช่น สังฆทาน ทำทาน หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ ร่วมกับคนปีมะเสง จะช่วยเสริมดวงทางการเงิน การงาน และโชคลาภ พลังบุญนี้ช่วยสร้างสมดุลในชีวิต ทำให้โอกาสสำคัญเข้ามาอย่างเหมาะสม ใช้ความสมดุลของแต่ละคนให้เป็นประโยชน์ ปีวอกฉลาดและไว แต่บางครั้งใจร้อน ปีมะเสงช่วยสร้างสมดุลและความรอบคอบ ทำให้การตัดสินใจถูกต้อง และลดความผิดพลาดและอุปสรรค พลังบวกด้านการเงินและโชคลาภ การอยู่ใกล้คนปีมะเสงช่วยให้โอกาสทางการเงินและโชคลาภไหลเข้ามาเต็มที่ การลงทุนหรือโอกาสทางธุรกิจที่เข้ามาจะเกิดผลลัพธ์สูงสุด เพราะมีคู่คิดช่วยวิเคราะห์และชี้ทาง ฝึกสติและสมาธิร่วมกัน การทำสมาธิ สวดมนต์ หรือทำกิจกรรมเสริมดวงร่วมกับปีมะเสง จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น และดึงพลังโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง พลังจิตที่มั่นคง ช่วยให้การตัดสินใจถูกต้อง และลดข้อผิดพลาดในทุกด้าน สรุปได้ว่า ปีมะเสงเป็นปีคู่บุญของคนปีวอก ที่ช่วยเสริมสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด และการตัดสินใจ การคบหรือปรึกษาคนปีมะเสงช่วยให้การงานราบรื่น การลงทุนมั่นคง โอกาสทางการเงินเข้ามาเต็มที่ และโชคลาภไหลมาไม่ขาดสาย ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็ราบรื่น และมีความเข้าใจมากขึ้น การคบปีมะเสงจึงเปรียบเหมือนการมีคู่คิด และผู้สนับสนุนทางโชคลาภทำให้ชีวิตของคนปีวอกมั่นคง ราบรื่น และดวงพุ่งแรงอย่างต่อเนื่อง พลังบวกและบุญเก่าจะค้ำชีวิตทำให้ทุกความพยายามได้ผลลัพธ์คุ้มค่า และโอกาสทองไม่หลุดมือ
สาม ปีมะเมีย ปีมะเมียถือเป็นอีกหนึ่งปีคู่บุญสำคัญ เพราะมีพลังช่วยเสริมเสน่ห์ เพิ่มความโดดเด่นด้านสังคม และสร้างโอกาสทองให้กับชีวิตของปีวอก คนปีวอกเป็นคนฉลาด ว่องไว และมีไหวพริบสูง แต่บางครั้งต้องการแรงสนับสนุนด้านสังคมและเครือข่าย การคบหรือมีคนปีมะเมียอยู่ใกล้ จะช่วยให้โอกาสทองเข้ามามากขึ้น ทั้งด้านการเงิน การงาน และความสัมพันธ์ ในด้านเสน่ห์และพลังสังคม คนปีมะเมียมักมีเสน่ห์ทางสังคมสูง เป็นที่สนใจของคนรอบข้าง พลังนี้ช่วยดึงดูดผู้คนให้เข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุน และสร้างโอกาสให้กับคนปีวอก การมีปีมะเมียอยู่ใกล้ เหมือนการมีพลังสนับสนุนทางสังคมเพิ่มขึ้น ทำให้คนปีวอกมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง โอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจหรือทางงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในด้านการงาน การคบปีมะเมียช่วยเสริมดวงการงานให้ราบรื่น และมีโอกาสทองเข้ามา คนปีวอกมักมีไหวพริบสูง แต่บางครั้งต้องการการสนับสนุนด้านสังคม เพื่อเปิดประตูโอกาสสำคัญ การร่วมงานหรือทำโปรเจกต์กับคนปีมะเมีย จะช่วยให้การติดต่อประสานงานง่ายขึ้น มีผู้สนับสนุนช่วยแก้ปัญหา และช่วยสร้างความสำเร็จที่มากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ของคนปีวอกจะได้ใช้เต็มที่ ขณะที่คนปีมะเมียช่วยสร้างเครือข่ายและโอกาส
ในด้านการเงินและโชคลาภ การมีปีมะเมียอยู่ใกล้จะช่วยดึงพลังโชคลาภเข้ามาในชีวิตของคนปีวอก พลังสังคมและความสัมพันธ์จากปีมะเมีย ช่วยให้โอกาสทองเข้ามา เช่น การลงทุนที่เหมาะสม โอกาสธุรกิจที่สร้างผลกำไร หรือแม้แต่โชคลาภก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชค โอกาสเหล่านี้จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม การมีคนปีมะเมียอยู่ใกล้ช่วยเสริมดวงด้านการเงิน ทำให้โชคลาภไหลเข้ามาไม่สะดุด ด้านความสัมพันธ์และชีวิตส่วนตัว การคบปีมะเมียช่วยเสริมความเข้าใจและความร่วมมือในความสัมพันธ์ คนปีมะเมียเข้าใจความคิดของปีวอก และสามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสม พลังสนับสนุนจากปีมะเมียช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่น ลดความขัดแย้ง และสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน การทำงานร่วมกัน การเป็นเพื่อนสนิท หรือการคบเป็นคู่ชีวิตกับปีมะเมีย จะทำให้ชีวิตสมดุล มีพลังบวกเข้ามาสนับสนุน และดึงโอกาสดีๆ มาอย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับการคบปีมะเมีย สร้างเครือข่ายและพลังสนับสนุนร่วมกัน การทำงานหรือทำกิจกรรมร่วมกับคนปีมะเมีย ช่วยเสริมโอกาสทองและพลังบวก การมีเครือข่ายสนับสนุนจะช่วยให้โอกาสสำคัญไม่หลุดมือ และดวงเฮงด้านการเงินและโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำบุญหรือกิจกรรมเสริมดวงร่วมกัน การถวายสังฆทาน ทำบุญร่วม หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ร่วมกัน จะช่วยเสริมดวงให้พลังบุญเข้ามาหนุนชีวิต การทำบุญแบบนี้ช่วยเปิดช่องทางให้โชคลาภ เงินทอง และโอกาสทางธุรกิจเข้ามาอย่างเต็มที่ เรียนรู้และปรับตัวตามข้อดีของปีมะเมีย คนปีมะเมียรอบคอบ มีไหวพริบ และเชี่ยวชาญด้านสังคม การเรียนรู้จากพวกเขาช่วยเสริมเสน่ห์และความสามารถของปีวอก การใช้ข้อดีเหล่านี้ทำให้การตัดสินใจราบรื่นและลดความผิดพลาด ใช้พลังสังคมและเสน่ห์ให้เกิดประโยชน์ พลังเสน่ห์และการสนับสนุนทางสังคมช่วยสร้างโอกาสทางการเงินและธุรกิจ การเปิดใจรับคำแนะนำและสร้างเครือข่ายที่เหมาะสม จะทำให้ชีวิตและดวงเฮงขึ้นต่อไป ฝึกสมาธิและสติร่วมกัน การทำสมาธิหรือกิจกรรมเสริมดวงร่วมกับปีมะเมีย ช่วยเสริมพลังบวก ทำให้การเงิน การงานและโชคลาภไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การมีสติช่วยให้ตัดสินใจถูกต้อง ลดความผิดพลาด และทำให้ทุกโอกาสสำเร็จตามที่ตั้งใจ สรุปได้ว่าปีมะเมียเป็นปีคู่บุญของคนปีวอก ที่ช่วยเสริมเสน่ห์ พลังสังคม และโอกาสทอง การคบหรือมีคนปีมะเมียอยู่ใกล้ จะช่วยให้การงานราบรื่น การเงินมั่นคง โอกาสทองเข้ามา ดวงเฮงด้านโชคลาภเต็มที่ และความสัมพันธ์ราบรื่น พลังบุญและพลังบวกจากปีมะเมียค้ำชีวิตของคนปีวอก ทำให้ทุกความพยายามเห็นผล และชีวิตพุ่งแรงอย่างต่อเนื่อง เมื่อคนปีวอกเข้าใจและใช้พลังของปีมะเมียให้เป็นประโยชน์ ชีวิตจะสมดุล มีเครือข่ายสนับสนุน โอกาสทองและโชคลาภเข้ามาเต็มที่ ความสัมพันธ์ราบรื่น และดวงพุ่งแรงตลอดทั้งปี เลขนำโชคสำหรับปีคู่บุญ สำหรับคนปีวอกที่ต้องการใช้ปีคู่บุญ ปีชวด มะเสง มะเมีย เพื่อเสริมดวงการเงิน การงานและโชคลาภ การใช้เลขนำโชคสามารถช่วยหนุนดวง ให้พลังบวกเข้มขึ้น ดึงโชคลาภและเสริมโอกาสสำคัญเข้ามาในชีวิต หนึ่ง เลขนำโชคสำหรับปีชวด หนู เลขเด่น หนึ่ง เจ็ด เลขรอง สาม เก้า คำอธิบาย เลข หนึ่ง และ เจ็ด ช่วยเสริมความสำเร็จด้านการเงิน การงาน และโชคลาภ โดยเฉพาะโอกาสทองเข้ามาแบบไม่คาดคิด เลข สาม และ เก้า ช่วยดึงโชคดีด้านความสัมพันธ์ และการลงทุนให้ราบรื่น วิธีใช้ ใช้เลข หนึ่ง หรือ เจ็ด ในการเลือกวันสำคัญ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ใส่เลข สาม และ เก้า ในการวางแผนการเงินหรือการลงทุนเพื่อเสริมโชคลาภ สอง เลขนำโชคสำหรับปีมะเสง งูใหญ่ เลขเด่น สอง แปด เลขรอง สี่ หก คำอธิบาย เลข สอง และ แปด เสริมสติปัญญา การคิดวิเคราะห์และความเฉลียวฉลาดของปีวอก ทำให้การตัดสินใจทางการเงินและธุรกิจราบรื่น เลข สี่ และ หก ช่วยเสริมความมั่นคงทางการงาน และดึงโอกาสสำคัญเข้ามา วิธีใช้ เลือกวันที่สำคัญ เลขห้อง หรือเลขบัญชีที่มีเลข สอง หรือ แปด ใช้เลข สี่ และ หก ในการทำสัญญาหรือการลงทุนเพื่อหนุนผลลัพธ์ให้มั่นคง สาม เลขนำโชคสำหรับปีมะเมีย ม้า เลขเด่น สาม ห้า เลขรอง เจ็ด เก้า คำอธิบาย เลข สาม และ ห้า ช่วยเสริมเสน่ห์ ดึงผู้คนเข้ามาสนับสนุน และเปิดช่องทางโอกาสทอง เลข เจ็ด และ เก้า ช่วยเพิ่มพลังโชคลาภ และดึงการเงินและความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่อง วิธีใช้ ใส่เลข สาม หรือ ห้า ในสิ่งของสำคัญ เช่นเบอร์โทรศัพท์ หรือเลขบ้าน ใช้เลข เจ็ด และ เก้า ในการวางแผนธุรกิจ การลงทุน หรือซื้อหวยเสริมดวง เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับเลขนำโชคปีคู่บุญของคนปีวอก เขียนเลขนำโชคบนกระดาษหรือสมุดบันทึก แล้วตั้งจิตคิดถึงสิ่งที่ต้องการเสริมดวง พกเลขนำโชคติดตัว เช่น กำไล สร้อย หรือเครื่องรางที่มีเลขเหล่านี้ ใช้เลขนำโชคในกิจกรรมเสริมดวง เช่น ทำบุญ ทำสังฆทาน หรือซื้อของเสริมพลังบวก เลือกเลขนำโชคตามปีคู่บุญที่จะเสริมด้านต่างๆ เช่น เงิน การงาน ความรัก โชคลาภ
สุดท้ายนี้ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เกิดปีวอกครับ ขอให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความราบรื่น การงานสำเร็จตามเป้าหมาย เงินทองไหลมาเทมา โชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาไม่ขาดสาย และดวงของท่านพุ่งแรงอย่างต่อเนื่อง ขอให้ท่านรักษาสติ รอบคอบ และเลือกคบคนปีคู่บุญอย่างชาญฉลาด ดวงดีจะหนุนชีวิตให้ก้าวหน้า โอกาสทองเข้ามาเต็มที่ การเงินมั่นคง ความสัมพันธ์ราบรื่น และโชคลาภเข้ามาอย่างเหมาะสม
สำหรับท่านที่ชื่นชอบเลขนำโชค ขอให้เลขเหล่านั้นช่วยเสริมพลังบวก ดึงโชคลาภ เงินทอง โอกาส และความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกความพยายามจะเห็นผลอย่างคุ้มค่า และชีวิตของท่านเต็มไปด้วยพลังบวกแบบไม่มีสะดุด ขอให้ปีวอกของทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวย ปังปัง ดวงดี ดวงแรง ดวงโชคลาภเข้ามาเต็มๆครับ สาธุ